เละเอาเลยเละเอาเลย จิ้มท้องเละจิ้มท้องก่อนตรงล่างฮุกบนตรงบนโป๊ะแล้วฮุกซ้ายด้วย
โยกขยับด้วยอย่ายืนทื่อ เดินทื่อขยับ จับเชือกด้วย ดีอย่างนั้นแหละ บล็อกอย่างเดียวปล่อยไม่ได้ขยับไปร่วมฮุกบนด้วย ฮุกบนตรงบนตามดิ
ฮุกต้องสันหมัดเดี๋ยวแก้หมัดฮุกแก้หมัดฮุก ดีเด้ดีแล้ว มีจิ้มท้องด้วยหมัดหน้ากระแทกกระแทกแล้วจิ้มท้องด้วย หมัดหน้ามีด้วยเละหมัดหน้ามีด้วย หมัดหน้ามีด้วยดีเละ เร็ว น้องขึ้นมาแล้วน้องขึ้นมาแล้ว น้องมันขึ้นมาทันแล้ว หมัดหน้ากระแทก หมัดหน้ากระแทกลูกกระแทกก่อนแล้วจิ้มท้องเลยปั๊บปั๊บจิ้มโป๊ะนั่นเห็นไหมเห็นไหมเข้าไหมแล้วฮุกตามเลยฮุกซ้ายตามลูก หมัดหน้ากระแทกเละกระแทกก่อนแล้วจิ้มท้องปั๊บปั๊บปั๊บจิ้มท้องหาจังหวะจิ้มท้องก่อนขาเขาเร็วขาเขาเร็วไงน้องเป็นเนี่ยขาสากลเนี่ยปั๊บ หมัดหน้าจิ้มหมัดหน้าแรกกระแทกกระแทกกระจิ้มท้องปั๊บปั๊บหน้าต่อยไม่ได้อ่ะ จิ้มท้องหมัดหน้ากระแทกแล้วจิ้มท้องปั๊บปั๊บปั๊บจิ้มท้องแล้วฮุกโป๊ะฮุกฮุก ใช้สันหมัดเข้าเละก็ใช้สันหมัดฮุกซ้ายอ่ะ ยับกระแทกเละ เดินติดเลยแบบน็อกไอ้อะไร น็อกไปน็อกเงาอีทีอะ ยับก่อนยับแล้วจิ้มท้องก่อนจิ้มท้องก่อน หมัดหนักนี่หว่าเลย จิ้มท้องก่อนเละ จิ้มท้องก่อนงั้นไม่โดนอ่ะขาเขาไปเขาขาเขาเร็ว ขาเขาเร็วเห็นไหมขาขยับออกข้างเร็วเห็นไหมเห็นไหมน้องเป็นสากล ขามันต้องจิ้มท้องก่อนแล้วก็ฮุกซ้าย ปั๊บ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 ต้องจิ้มท้องต่อยหน้าไม่โดนนะตอนเนี้ยขาเขาเร็วเงี้ยเขาจับจังหวะได้เราต้องหาให้จิ้มท้อง เอ๊บแล้วฮุกซ้ายด้วย จิ้มหน้าอกท้องก็ได้แล้วฮุกซ้ายโป๊ะฮุกซ้ายด้วย โป๊ะ ปั๊บปั๊บ ดูดีโยกด้วยโยกหัวเละโยกหลบหมัดซ้ายแล้วก็บวกขวาเลย เอายับอ่ะโยก หัวแล้วก็หลบแล้วบวกขวานั่นแหละยับโยกหัวแล้วหลบบวกขวาเนี่ยเข้า น้องมันขาดีอ่ะต้องต่อยจังหวะเนี้ยจังหวะที่เขาต่อยอ่ะจังหวะเดียวเลยจังหวะเดียวกันพอเขาปั๊บ ต้องสอนโยกสอนโยกหมัด
ตามด้วยต่อยล่างฮุกตามด้วยมีขยับอย่ายืนทื่อไปขยับหัวไหล่ด้วยโยกซ้ายโยกขวาด้วย หัวซ้ายหัวซ้ายไปหัวซ้าย
หัวโยกไป จังหวะเดียวกันนะ จังหวะเดียวกัน ต่อยท้องก่อนเละฮุกดีแล้วฮุกดีแล้วแต่ต่อยท้องก่อน หมัดหน้าก็ได้ต่อยท้องแล้วฮุกซ้าย ดีเละเละดีแบบ ชบฮุกซ้ายเห็นไหมเข้าเห็นไหมแต่ต่อยขวาลำตัวก่อนหน้าอกอ่ะต่อยขวาหน้าอกก่อนแล้วฮุกซ้าย
ไหลมัดไหลมัดตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้งตึ้ง โดนแล้วต่อยตามอีกเละปึ้งปึ้ง แต่มัดเดียวหาย มัดเดียวหายไม่ทันก็ต่อยต่อเนื่องเลย
เราเขาขยับครึ่งเป็นครึ่งวงกลมเราหาเป้าไม่ได้ต้องต่อยเราท้อง กดท้องก่อนขวาเข้าโอเค เอ๊ะต่อยชุดๆเป็นชุดแล้วอย่าต่อยหมัดเดียว หมัดหน้ากระแทกไปก่อนหมัดหน้านำไปก่อน เห็นไหมขาเขาใช้สเต็ปขาอยู่เนี่ยครึ่งวงกลมอยู่เขาก็รู้ตัดลำตัวก่อน เขาเนี่ยเขาทำสากลอยู่เนี่ยเขาต่อยแบบสากลอยู่เนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหม ปั๊บ เร่ง30 วินาทีลูก ตัดลำตัวก่อนเลย เขาสเต็ปขาเขาใช้สเต็ปขาอยู่เนี่ย สเต็ปขา มวยไทยเราต่อยโดนมวยสากลมันมีสเต็ปขามันจะต่อยไม่ค่อยโดน พัก